บอลโลกโซนยุโรปวันนี้จับไปเน้นๆทั้งหมด 4 คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางครับเน้นๆหมด 4 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยนะครับและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันพี่เข้มอยากได้ตัวสายสดครับหรือจะเป็นตัว SVP VIP หรือเป็นบอลงานทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้พี่เข้มมาจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับบอลโลกโซนยุโรปครับไปเริ่มที่คู่สวิตเซอร์แลนด์ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันเยือนทางโคโซโวครับแน่นอนว่าในเรื่องของ head to head เนี่ยคู่นี้ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับเจอกันมา 3 เกมครับในปี 2022 และ 2023 ครับก็เป็นทางสวิตเซอร์แลนด์ครับไม่สามารถชนะทางโคโซโวได้เลยนะครับแต่แน่นอนว่าฟอร์มณปัจจุบันนี้นะผมในศึกกระชับมิตรของทางสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแข่งขันมาทั้งหมด 4 เกมครับไม่แพ้ใครเลยครับชนะไปถึง 3 เกมครับแล้วก็เสมอเพียงแค่เกมเดียวครับเสมอทีมอย่างทางไอร์แลนด์ครับแต่ชนะลักเซมเบิร์กได้ครับชนะเม็กซิโกและชนะสหรัฐอเมริกานะครับผมโดยรวมแล้วก็ต้องยอมรับว่าทีมอย่างสวิตเซอร์แลนด์ครับมีมาตรฐานที่ดีมากๆครับกับการกับทีมอย่างโคโซโวแล้วผมแข่งขันมาทั้งหมด 5 เกมหลังสุดครับชนะมา 5 เกมติดเลยนะผมตั้งแต่การที่ชนะลิทัวเนียครับชนะไอร์แลนด์ครับชนะทางไอร์แลนด์อีกหนึ่งนัดครับแล้วก็ชนะอาร์เมเนียด้วยนะครับผมก็โดยรวมแล้วต้องยอมรับว่าทีมของโคโซโวครับมีมาตรฐานที่ดีมากๆครับแต่แน่นอนครับวันนี้กระแสที่มันเปิดมาครับทีมอย่างสวิตเซอร์แลนด์ครับบังคับชนะ 2 ประตูเพื่อได้ยิ้มหวานครับ1ประตูทำได้เพียงแค่เสมอตัวครับแล้ววันนี้ทางสวิตเซอร์แลนด์เล่นในบ้านด้วยนะผมถึง head to head ครับจะเจอกันมานะผมส่วนมากมักจะจบในเรื่องของผลเสมอครับแต่ในเรื่องของชื่อชั้นทีม FIFA Ranking ครับหรือเป็นเรื่องตัวนักเตะทางสวิตเซอร์แลนด์ดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับลำดับที่ 19 ของโลกครับเจอกับลำดับที่ 95 ของโลกครับแน่นอนว่าสวิตเซอร์แลนด์ดูมีความเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับถึงฟอร์มโคโซโวจะดีมากแค่ไหนครับแต่ผมก็มั่นใจว่าวันนี้ทางสวิตเซอร์แลนด์จะชนะได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ขอจิ้มที่ทางสวิตเซอร์แลนด์ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่ 2 ที่พี่แก้มจัดให้ครับก็เป็นทางอิตาลีครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางเอสโตเนียนั่นเองนะครับโอ้กระแสต้องบอกว่าอิตาลีเปิดมาแรงมากครับกับการที่บังคับชนะถึง 3 ประตูเพื่อได้ยิ้มมุมปากครับแต่ 4 ประตูเนี่ยได้ยิ้มเต็มปากเลยนะครับผมแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของ head to head ที่เคยเจอกันมาแน่นอนว่าอิตาลีดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับโดยการเจอกันมาทั้งหมด 3 เกมครับอิตาลีชนะไปได้ทั้ง 3 เกมเลยและล่าสุดครับทางอิตาลีครับชนะทางเอสโตเนียไปได้ด้วยสกอร์4-0ครับแน่นอนว่าทางอิตาลีครับในเรื่องของฟอร์มโดยรวมเองอาจจะมองว่าดูแย่นะผมแข่งขันมา 5 เกมหลังเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับคือการที่ชนะมอลโดวาครับแต่ก็แพ้กับทีมอย่างนอร์เวย์ครับแล้วก็เสมอทีมอย่างเยอรมนีแพ้กับฝรั่งเศสครับก็ต้องบอกว่ามาตรฐานแอบดูย่ำแย่เลยนะผมกับการกันทีมอย่างเอสโตเนียครับแข่งขันมา 5 เกมหลังครับก็ชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเหมือนกันนะผมโดยการที่ชนะทางมอลโดวาครับแต่ก็แพ้นอร์เวย์ครับแพ้อิสราเอลครับแพ้กับทางสโลวาเกียด้วยโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นทีม 2 ทีมที่มาตรฐานแย่ทั้งคู่ครับแล้วก็ในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับแน่นอนว่าอิตาลีก็เปิดมาซะเวอร์เลยนะผมแน่นอนว่าในเรื่องของชื่อชั้นนักเตะตัวนักเตะนะผมคุณภาพทีมนะผมหรือจะเป็นความเป็นเจ้าบ้านเนี่ยอิตาลีมันดูมีความเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ผมก็มองว่าทีมอย่างอิตาลีครับในเรื่องของตัวจบสกอร์ไม่ได้เด็ดขนาดนั้นครับถ้าให้เลือกไปเลือกจริงๆผมมั่นใจว่าเอสโตเนียครับจะบุกไปแพ้เต็มที่แค่ 1-2 ประตูนั้นครับจิ้มไปที่ทางเอสโตเนียไว้ดีกว่านะครับ ส่วนคู่ที่ 3 ครับที่พี่เข้มมาจัดให้ครับเป็นทางหมู่เกาะแฟโรครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางโครเอเชียครับแน่นอนว่าทางหมู่เกาะแฟโรนะครับผมถามว่ามีมาตรฐานที่ดีไหมแข่งกันมาทั้งหมด 5 เกมหลังสุดครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับแต่ก่อนหน้านั้นก็แพ้มาถึง 4 เกมติดครับไล่ตั้งแต่การที่แพ้มาซิโดเนียเหนือครับแพ้เช็คครับแพ้กับทีมอย่างมอนเตเนโกรครับแพ้จอร์เจียและนัดล่าสุดครับชนะยิบลอตามาได้ครับก็เพิ่งปลดล็อกชนะนัดล่าสุดเองกับการทางโครเอเชียครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของประชากรของประเทศเขาเนี่ยอาจจะดูน้อยครับแต่แน่นอนว่าในเรื่องของขุมกำลังนักเตะถือว่าดูดีมากๆครับแข่งขันมา5เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้ถึง 3 เกมครับเสมอไป1และแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับแพ้กับทางฝรั่งเศสครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับแต่ก็แพ้จุดโทษเนาะนะครับผมโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่ามีมาตรฐานที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะแน่นอนครับว่าตัวนักเตะของทางโครเอเชียเองอาจจะเริ่มโรยลาแล้วนะผมไม่ได้อยู่ในช่วงของ peak หรือในช่วงของ prime ของตัวนักเตะแล้วนะครับผมแต่แน่นอนว่าในเรื่องของรูปแบบเกมการขึ้นเกมครับการทำเกมเนี่ยโครเอเชียถือว่าทำได้ดีมากๆครับแล้ววันนี้เจอกับทีมอย่างหมู่เกาะเฟโรครับที่มีฟีฟ่า ranking ห่างต้องบอกว่าห่างกันเยอะมากครับเป็นร้อยลำดับเลยนะผมในเรื่องของกระแสเปิดมาทางโครเอเชียบังคับชนะ2ประตูครับในเรื่องของมาตรฐานมันดูมีความแตกต่างมากเกินไปครับและตัวจบสกอร์ทางโครเอเชียเองก็แอบไว้ใจได้ด้วยนะผมและเกมรับของทางทีมอย่างหมู่เกาะเฟโรเองก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับและกระแสเปิดมาตรงนี้มั่นใจว่าทีมอย่างโครเอเชียก็น่าจะบุกไปคว้าชัยได้อย่างแน่นอนครับรอลุ้นดู2เพื่อได้ยิ้มหวานได้เลยนะครับผมและนี่ขอมองไปที่ทางโครเอเชียอีกหนึ่งคู่เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ที่พี่เข้มมาจัดให้ครับเป็นทางยูเครนครับวันนี้ต้องพบกับทางฝรั่งเศสครับแน่นอนว่าคู่นี้ครับในเรื่องของกระแสที่เปิดมาครับเป็นทางฝรั่งเศสครับบังคับชนะ2ประตูเลยนะครับคู่นี้ครับในฤดูกาล 2021 ครับเจอกันมาทั้ง 2 เกมครับจบกันที่เสมอทั้ง 2 เกมเลยนะผมด้วยสกอร์ 1-1 ทั้งคู่ครับแต่ทางยูเครนครับแข่งขันมา 5 เกมหลังเนี่ยชนะไป 3 เกมครับแพ้ไป 2 เกมครับแพ้กับทางแคนาดาและก็เบลเยียมครับแต่เขาชนะทีมอย่างทางนิวซีแลนด์ครับชนะทีมอย่างทางเบลเยียมได้นะครับผมแล้วก็แอลเบเนียก็ชนะได้ครับโดยรวมแล้วก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ใช้แบบว่ากลางๆไปทางดีครับแต่กับการกระทีมอย่างฝรั่งเศสครับแข่งขันมา 5 เกมหลังครับชนะไป 3 เกมครับแพ้ไป 2 เกมโดยรวมก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ใช้คำว่าดีแหละนะผมเพราะเขาเจอทีมอย่างสเปนก็แพ้มาก็ไม่ได้แย่เนาะสำหรับการที่เจอสเปนเลยแพ้แล้วก็แพ้โครเอเชียนัดแรกครับที่เขาบุกไปเยือนนะครับผมทางโครเอเชียนะผมและแพ้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับแต่เขากลับมาชนะเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะได้ 2-0 นั่นเองนะครับผมแต่โดยรวมแล้วก็ต้องยอมรับว่าฝรั่งเศสมีมาตรฐานที่เหนือกว่านะครับและกระแสวันนี้ครับทางฝรั่งเศสเปิดมาบังคับชนะ 2 ประตูครับเพื่อได้ยิ้มหวานนะครับผมแต่ว่า 1 ประตูเนี่ยก็น่าจะเสมอตัวนะครับผมในเรื่องของกระแสก็ต้องยอมรับว่าฝรั่งเศสมันดูเหนือกว่าอยู่แล้วเพราะในเรื่องตัวนักเตะของทางฝรั่งเศสครับมันดูเหนือกว่าชัดเจนครับทั้งในเรื่องของซาลิบากุนเด้ครับหรือจะเป็นทางเดมเบเล่ครับกิตมันนะผมแล้วก็ทางประธานเป้ก็อยู่ด้วยนะครับผมในเรื่องของตัวเตะแน่นอนว่าทางฝรั่งเศสดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับและกระแสเปิดมาตรงนี้ฝรั่งเศสบังคับชนะ2ประตูเนี่ยผมก็แอบมองว่าแอบแรงหน่อยนึงนะครับผมเพราะว่าทีมอย่างทางยูเครนเนี่ยในการที่มีฟุตบอลนะผมไปเยียวยาเรื่องของประเทศเขาเนี่ยถ้าทีมทำได้ดีเนี่ยก็จะส่งกำลังใจให้กับประเทศเขาได้เยอะเล่นเอาใจแฟนยูเครนนะครับผมมั่นใจว่า 2 ทีมนี้ครับก็น่าจะเป็น feel มันเปิดเกมแรกกันมากกว่าครับถึงในเรื่องของคุณภาพนักเตะของฝรั่งเศสจะดูเหนือกว่าทางยูเครนเยอะมากๆครับแต่ผมมั่นใจว่า2คู่นี้น่าจะจบสกอร์กันเกิน 3 ประตูอย่างแน่นอนครับถ้าเลือกไปเลือกเชียร์จริงวันนี้ผมมองว่าเรากดมองสูงไปยังไงก็ไม่ผิดหวังครับวันนี้ขอจิ้มสูงไปที่ทางฝรั่งเศสได้เลยนะครับวันนี้ก็จับไปในทั้งหมด 4 คู่นะครับผมตัวแรกครับที่พี่มาจัดให้ครับก็มองไปที่ทางสวิตเซอร์แลนด์ได้เลยนะครับผมตัวที่2ครับให้มองไปที่ทางเอสโตเนียครับตัวที่3ครับให้มองไปที่ทางโครเอเชียนะครับผมตัวสุดท้ายครับให้มองไปที่ทางสูงฝรั่งเศสนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนรายการไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ